สวัสดีครับ ผมครูตองนะครับ ระดับฝีมือสีดั้งครับ เป็นเจ้าของสถาบันกอโอโกะครับ วันนี้เราจะมาเรียนหมากล้อมกันนะครับ เวลาเล่นหมากล้อมนะครับ เวลาเราเดินนะครับ เราเดินหมากดำก่อนเสมอ เดินบนจุดตัดจุดไหนก็ได้นะครับ จะไม่วางในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่ได้นะครับ วางบนจุดตัด เมื่อวางไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถย้ายที่ของมันได้ พอดำวางก็จะเป็นตาสีขาววางสลับกันคนละหนึ่งครั้งนะครับ วางจุดตัดจุดไหนก็ได้นะครับ สมมุติสีดำอยากจะวางจุดนี้นะครับ ก็จะมาเลื่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามเลื่อน ทำได้แค่วางหมากเพิ่มลงไป เราจะไม่สามารถหยิบหมากออกมาจากกระดานได้นะครับ ทำได้แค่วางและอยู่กับที่ นี่นี่คือกฎข้อแรกครับ